ครับ อัปเกรดอุปกรณ์ใหม่นะครับ ตัวนี้ หาจุดช็อตของวงจรนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่เลนส์ macro สามารถส่องวงจรแบบพวก iPhone ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ sync ไป Analyze บน PC ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแผงวงจรได้ดีนะครับ อาการคือมันไม่ติดนะครับ อันนี้ผมเอามา test ให้ดูนะครับ ก็เจอจุดเสียนะครับนี่ ช็อตอยู่ที่ 70 องศากว่าๆนะครับ ตัวที่เห็นแดงๆอยู่เลยนะครับ นี่คือจุดที่เสียนะครับ เครื่องมือก็จะทำให้เราหาจุดพวกนี้ง่ายขึ้น และซ่อมได้ตรงจุดไม่มั่ว นี่คือประสิทธิภาพของเครื่องมือนะครับ โอเค อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับ